ทำงานเป็นช่างภาพสิ่งสำคัญอ่ะคือคุณต้องเข้าใจประเด็นต่างๆที่คุณสนใจและมองว่ามีอะไรที่มีคุณค่าพอที่คุณจะบอกให้ใครฟังต่อบ้างภาพที่ดีๆจริงผมว่ามันกระแทกถึงแบบหัวใจเลยนะมันเป็นตัวกลางที่ดีในการใช้สื่อสารกับคนนั่นแหละครับคือการบอกเล่าเรื่องราวเล่าความเป็นจริงให้กับสังคมนั่นคือหน้าที่ของผม ผมก็ชินนะครับศิรชัย อรุณติชัยก็ ตอนนี้เป็นช่างภาพสารคดีครับโดยเน้นที่ประเด็นเรื่อง การอนุรักษ์ทางทะเลเป็นหลักครับผมก็ข้องเกี่ยวเรื่องทางอนุรักษ์มาตั้งแต่สมัยเรียนป.ตรีอยู่ของมหิดลอินเตอร์ครับผมก็เป็นผู้ช่วยให้อาจารย์เวลาออกทริปออกสนามได้มาทำชมรมดำน้ำของมหิดลอินเตอร์ครับได้ทักษะเรื่องการดำน้ำผมก็แบบมีโอกาสได้ออกไปฝึกงานอยู่เกาะเป็นช่องทางหนึ่งครับที่ทางชมรมที่มหิดลให้ผมได้ involve เกี่ยวกับกิจกรรมทางนี้ตั้งแต่ยังแบบเบาะมั้งสมัยเรียนก็ประมาณนั้น การที่เราจะเป็นช่างภาพสารคดีคือเราก็ควรจะมีเรื่องที่เราจะเล่าออกมาในภาพของเราอยู่แล้วข้อความของเราจะคืออะไรถ้าเรารู้เรื่องว่ามันเรื่องคืออะไรเราจะสามารถดีไซน์ภาพในหัวเราได้ความรู้เรื่องทางชีววิทยาทางทะเลผมว่ามันคือแบบหัวใจสำคัญเลยของงานของผมผมก็ไปอยู่เกาะเต่าอีก3ปีผมก็ถ่ายรูปมาเรื่อยๆถ่ายไปถ่ายมาเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีข้อความที่สื่อถึงคนได้ดีกว่าการที่เราจะเขียน paper ที่คนไม่อ่านครับ เราพยายามมานานแล้วที่จะเอาอันดามันให้ยกระดับขึ้นไปเป็นมรดกโลก แต่ว่ามันยังไม่เกิดสักทีครับก็เลยไปเก็บลูกรอกนั้นมาแล้วก็คือไปที่เกาะตาชัยเกาะตาชัยเป็นเกาะที่สวยมากช่างขัดแย้งระหว่างความสวยงามบนชายฝั่งและกับความตายใต้ทะเลครับคือวันนั้นคือผมก็อยู่ในน้ำไงผมก็เลยถ่ายแนวปะการังนั้นมามันก็เกิด dialogue มีการเอาไปแชร์ต่อมีการพูดถึงผลกระทบก็ตามมาก็ค่อนข้างเยอะครับประกาศจะปิดเกาะการแก้ management การพูดถึงในสื่อ ก็เดี๋ยวลงไปถ่ายที่นี่แหละ
Snapper เป็นล้าน
เป็นล้านเลยเหรอ
เป็นล้านอะ
สิ่งที่มาตามหาคือว่าพื้นที่สตูลในระยะยาวสามารถพัฒนาให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีมูลค่าสูงให้อยู่อย่างยั่งยืนได้หรือเปล่า plan มาว่าจะมาเก็บความสวยงามใต้ท้องทะเลเก็บชนเผ่าอุรักลาโวยที่เป็นชาติพันธุ์ชาวเลที่อยู่ตามพื้นหมู่เกาะในอันดามัน แล้วก็เจอสิ่งน่าสนใจก็คือเจอวาฬด้วยครับ เรารอให้แบบมันโผล่ขึ้นมาให้มันไม่เครียดครับเราก็ พยายาม ส่งเสียงให้น้อยที่สุด ถ้าหากว่ามี boat traffic วิ่งไปวิ่งมามากขึ้นจากการสัญจรในการขนของ ในเมื่อเรารู้ว่ามีวาฬอยู่แถวนี้ ถ้าหากว่ามีการทำโครงการท่าเรือน้ำลึกปากบาราถ้าไม่มีการเปลี่ยนแผนปรับปรุง ตรงนี้จะหายไปเลย โครงการท่าเรือน้ำลึกปากบารา มันกลายเป็นเขตอุตสาหกรรม เป็นท่าเรือสเกลใหญ่ครับ มีการขุดลอกเพื่อทำร่องน้ำให้เรือเข้าได้ เวลาการขุดพวกเนี้ยตะกอนพวกนี้เอาไปทิ้งที่ไหน นี่เลยชัดเจนว่าจุดที่จะกระทบแน่ๆคือตัวท่าเรือน้ำลึกแถวเกาะบุหลนแถวหินขาว และระหว่างทางนั้นเรือ traffic วิ่งไปวิ่งมามากขึ้น ก็คือมันจะเปลี่ยนไปครับ ส่วนตัวหินขาวนี่มันเป็นพื้นที่ที่ถูกทิ้งตะกอนลงไป โครงการรักหินขาวเป็นโปรเจกต์ที่รวมตัวช่างภาพใต้น้ำกับนักวิชาการลงไปดำน้ำเก็บข้อมูลของพื้นที่หินขาวที่เป็นหินสองก้อนที่โผล่มาอยู่ใกล้ๆเกาะบุโหลนครับผม ซึ่งจะเป็นที่ถูกนำตะกอนจากการก่อสร้างโครงการท่าเรือน้ำลึกปากบาราในตัวรายงาน EIA EHIA เนี่ยคือการดูผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและสังคมครับผม ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ที่คุณจะทิ้งตะกอนแต่ว่าคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงนั้นมีอะไรอยู่ เราก็เลยไปลองดูกันถ่ายมาว่าที่เนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้าง พบว่าที่นั่นน่ะมีฝูงลูกปลาเยอะมาก ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็นพื้นที่สำคัญของการเติบโตของสัตว์ใบอ่อน มันคือแบบบ้านของทรัพยากรมากมายที่เราได้ใช้ครับที่อุตสาหกรรมที่เนี่ยยืนอยู่ได้ การประมงอยู่ได้มันก็เพราะทรัพยากรเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนไปยังไงและผลกระทบอย่างไร ตัวชุมชนจะเปลี่ยนไปอย่างไร ผมอยากถามกลับว่าคิดว่าท่าเรือนี้เข้ามาคนท้องที่ได้อะไรบ้างครับ สังคมมันไม่เปลี่ยนในยุคผมหรอกไม่เปลี่ยนในรุ่นลูกผมผมว่ารุ่นหลานทำยังไงให้สังคมมันเปลี่ยนไป คนเรามันก็อยู่ธรรมชาตินั่นแหละไม่ใช่ว่าอยู่ในเมืองแล้วเราตัดขาดออกไป ผมว่าเป็นเรื่องที่จะตลกสิ้นดีเลย คุณกินอาหารกินไก่ไก่พวกนี้โตจากอะไรอวนลากอวนล้อมจับลูกปลาเล็กปลาน้อยขึ้นมาบดเป็นอาหารสัตว์มองอีกทีโอเคมีไก่กินในเมือง แต่ว่ามองในธรรมชาติลูกปลาประชากรปลาฟื้นฟูทันไหมมันเกี่ยวกันหมดนะครับถ้าหากว่ามองไม่เห็นผมว่ามันเรื่องตลกครับนี่คอนเซปต์หลักทำยังไงให้เราสามารถใช้ทรัพยากรทะเลบ้านเราได้อย่างยั่งยืนนั่นคือหัวใจสำคัญผมว่าสังคมมันเปลี่ยนเพราะคนครับผมเพราะผมก็คือ แค่เป็นส่วนหนึ่งเล็กในตรงนั้น